สักวันหนึ่งเราจะต้องกลับเป็นดิน เช่นเคย ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในมือของเรานั้น หมายถึงความรักและเคารพ ความดีงามที่ท่านอาจารย์อนุกูลศรีนวลได้ทำไว้ เรามาส่งท่าน เพื่อแสดงความยินดีที่วิญญาณของท่านนั้นได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์แล้ว วันนี้เราจะมาวางดินและดอกไม้ ที่อยู่ในมือของเรานั้น เพื่อเป็นการแสดงไว้อาลัยท่านอาจารย์นุกูลศรีนวลที่เป็นที่เคารพรักของเราระลึกถึงความดีของท่าน ผมอยากให้ศิษยาภิบาลนะครับ ผู้ปกครองผู้นำคริสตจักรมัคคนายกผู้รับใช้พระเจ้าที่จะมาวางเป็นตัวอย่าง แล้วต่อจากนั้นก็เป็นญาติพี่น้อง และต่อจากนั้นก็เป็นเพื่อนพ้องญาติสนิท ขอเราเดินมานะครับ เพื่อจะวางเป็นที่ระลึกร่วมกัน ขอเพลงบรรเลงด้วยนะครับ
ทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวนชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น อย่างทุกเทียนตาดุจแดดบน
ที่กำบังและที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดูเราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอาอย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคงพระองค์เป็นพระเจ้าพระรังความรอดบาปทรงเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็งต่อไปนี้ฉันจะไม่ต่อสู้เพียงลำพังเพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
พักพิงใน
พระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลา
นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาป ทรงเป็นโล่ เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต่อสู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาป ทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
ในระหว่างที่เรานมัสการบรรเลงบทเพลง